อัตราร้อยละ0ร้อยละ0นี่คือเขาไม่เรียกเก็บนะครับ ก็ให้อบจเนี่ยเก็บได้ในอัตราร้อยละ0ก็คือไม่เก็บเหมือนกันนะครับ ร้อยละ0นี่คือไม่มีการเรียกเก็บนั่นเองนะครับพูดง่ายๆ2ในกรณีที่ประมวลกฎหมายรัษฎากรเรียกเก็บ ภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราอื่นไม่รู้ล่ะเท่าไหร่ร้อยละ2ร้อยละ3นะครับในอัตราอื่นไงให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเก็บได้ ในอัตรา1ใน9ของภาษีมูลค่าเพิ่มที่ประมวลกฎหมายรัษฎากรเรียกเก็บเห็นไหมครับเขาเก็บได้ร้อยละ3อบจก็เก็บได้1ใน9ของร้อยละ3เขาเก็บได้ในอัตราร้อยละ2อบจก็เก็บได้1ใน9ของร้อยละ2ประมาณนี้นะครับ ข้อสอบมันออกไม่ลึกถึงนั่นหรอกครับ การเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ที่มาใช้บริการสาธารณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอาจออกข้อบัญญัติเพื่อเก็บค่าธรรมเนียมใดๆจากผู้ที่ใช้หรือได้รับประโยชน์จากการบริการสาธารณะที่อบจจัดให้มีขึ้นได้ทั้งนี้ตามระเบียบที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับอันนี้ผมก็พูดไปแล้วนะครับ การบังคับเรียกเก็บภาษีที่ค้างชำระมาตรา 70 ในการจัดเก็บภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามพระราชบัญญัตินี้ให้นายกอบจรองนายกปลัดนะครับรองปลัดเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายเว้นแต่กฎหมายว่าด้วยการนั้นจะบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นในการบังคับเรียกเก็บค่าภาษีค้างชำระให้ปลัดนะครับหัวหน้าส่วนราชการของอบจมีอำนาจสั่งยึดและสั่งขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้ที่ต้องรับผิดชอบเสียภาษีได้โดยไม่ต้องขอให้ศาลออกหมายยึดหรือมีคำสั่งทั้งนี้เมื่อได้รับความเห็นชอบจากนายกอบจแล้วนะครับวิธีการยึดและขายทอดตลาดทรัพย์สินดังกล่าวให้ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งโดยอนุโลมเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดเมื่อหักค่าภาษีและค่าธรรมเนียมใน การยึดและขายทอดตลาดแล้วนะครับถ้ามีเงินเหลือก็ให้คืนเจ้าของทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตัวบทนิดนึงนะครับ อาจจะมีการพิมพ์ผิดหรือเปล่านะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ พิมพ์ถูกแล้วนะครับ ความหมายนะครับโดยปกติเวลา โดยปกตินะครับอบจใช่ไหมยังจำได้ใช่ไหมครับอบจมีอำนาจเรียกเก็บภาษีค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆได้ถ้ามีคนเก๋าไม่ยอมจ่ายกูอยู่ไอ้กูไม่ยอมจ่ายภาษีกูเก๋ามีอะไรบ้างก็คือค้างชำระภาษีอบจแล้วใช่ไหมครับอบจนะครับมีอำนาจยึดทรัพย์สินของบุคคลนั้นออกไปขายทอดตลาดเพื่อเอาเงินที่ขายทอดตลาดมาชำระค่าภาษีได้นะครับไม่ใช่ว่าเขาติดหนี้ภาษีอยู่ 20,000 อย่างเงี้ยคุณไปยึดรถเขาคันละเป็นล้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับไปยึดตู้เย็นอย่างเงี้ยเอาไปขายยึดมอเตอร์ไซค์เอาไปขายชำระเงิน 20,000 เนี่ยก็เป็นเหตุเป็นผลอยู่นะครับและเงินที่ได้เหลือจากการขายทอดตลาดเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะอุ๊บอิบเอาเข้ากระเป๋านายกนะครับไม่ใช่คุณต้องเอาคืนเข้าไปนะครับ ต่อมาการมอบให้ส่วนราชการอื่นเก็บภาษีแทน มาตรา 71 เขาบอกว่าอบจ.นะครับจะมอบให้ส่วนราชการท้องถิ่นอื่นเรียกเก็บค่าภาษีอากรค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตค่าตอบแทนหรือรายได้อื่นใดเพื่ออบจ.ก็ได้ทั้งนี้โดยคิดค่าใช้จ่ายตามหลักเกณฑ์และวิธีการ และอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวง วรรคต่อมาราชการส่วนท้องถิ่นอื่นก็อาจจะมอบให้อบจ.จัดเก็บภาษีอากรค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตค่าตอบแทนหรือรายได้อื่นใดเพื่อราชการส่วนท้องถิ่นอื่นก็ได้ ทั้งนี้โดยคิดค่าใช้จ่ายตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงอบจ.จะมอบให้เอกชนดำเนินกิจการตามวรรคหนึ่งก็ได้ยกเว้นการเก็บภาษีอากรนะครับเห็นไหมครับอบจ.นะครับอาจมอบให้หน่วยงานราชการ นะครับเก็บภาษีอากรเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆอย่างไรอันอื่นแทนตัวเองก็ได้นะครับตัวเองไม่จำเป็นต้องไปเก็บเองก็ได้แต่ถ้าอบจ.มอบให้เอกชนนะครับ มอบให้ทำได้นะครับยกเว้นอย่างเดียวนะครับที่อบจ.ไม่สามารถมอบให้เอกชนทำได้ก็คืออะไรครับการไปจัดเก็บภาษีอากรเห็นไหมครับตรงนี้นี่เองนะครับระวังนะครับข้อสอบอาจจะออกได้นะครับมาตรา 72บอกว่าทุกปีงบประมาณนี้ให้รัฐบาลจัดสรรเงินให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นเงินอุดหนุนเห็นไหมครับที่ผมพูดออกไปแล้วแต่กี้นี้ที่บอกว่าในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยส่วนกลางรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยเขาก็จะจัดสรรเงินนะครับเงินงบประมาณมาให้ ราชการส่วนท้องถิ่นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับราชการส่วนท้องถิ่นนั้นคุณต้องไปหาเองนะครับพวกจัดเก็บภาษีพวกค่าบริการค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะครับเพื่อเอามาใช้จ่าย ในการบริหารราชการในส่วนท้องถิ่นนั้นๆนะครับต่อมามาตรา 73 รายได้นะครับของอบจ.อบจ.อาจมีรายได้ดังต่อไปนี้นะครับการเก็บภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตค่าปรับตามที่มีกฎหมายบัญญัติไว้เห็นไหมครับรายได้จากทรัพย์สินของอบจ.รายได้จากสาธารณูปโภคของอบจ.รายได้จากการพาณิชย์ของอบจ.พันธบัตรหรือ เงินกู้อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติเห็นไหมครับอบจ.เนี่ยมีอำนาจในการกู้เงินด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับเงินกู้จากกระทรวงทบวงกรมองค์การหรือนิติบุคคลต่างๆซึ่งได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรี 8 เงินอุดหนุนหรือรายได้อื่นตามที่รัฐบาลหรือหน่วยงานอื่นจัดสรรให้ 9 ทรัพย์สินเงินและทรัพย์สินอื่นที่มีผู้อุทิศให้ 10 รายได้อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติให้เป็นขององค์การบริหาร บัญญัติให้นะครับเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ต่อมาเรามาดูรายจ่ายของอบจ.บ้างนะครับไม่ใช่ว่าอบจ.จะมีรายได้อย่างเดียวนะครับโอ้เสียงเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่มัน ปล่อยตอร์ปิโดใส่บ้านผมหรือเปล่าเนี่ยนะครับ รายจ่ายนะครับ อบจ.อาจมีรายจ่ายดังต่อไปนี้เงินเดือนนะครับเงินเดือนข้าราชการลูกจ้างต่างๆค่าจ้างค่าตอบแทนอื่นค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าครุภัณฑ์ค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างและทรัพย์สินอื่นๆเงินอุดหนุนรายจ่ายอื่นใดตามที่มีข้อผูกพันหรือตามที่มีกฎหมายหรือระเบียบของกระทรวงมหาดไทยกำหนดไว้ ต่อมาเงินเดือนและค่าตอบแทนของบุคคลในเขตอบจนะครับเงินเดือนและค่าตอบแทนสมาชิกสภาอบจนายกรองนายกกรรมการสภาอบจเนี่ยให้เป็นไปตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานะครับ ว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะได้กี่หมื่นอะไรเงี้ยเขาจะกำหนดไปแล้วนะครับการกำกับดูแลอบจนี่คือส่วนสุดท้ายแล้วนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับ โอ้ยดีใจจังเลยใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วนะครับเบื่อเสียงคุณโย่งเหลือเกินนะครับพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> การกำกับดูแลอบจนะครับอบจไม่ใช่ว่าเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำเขาไม่อยากทำอะไรเขาก็ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันอาจจะเป็นที่เสียหายแก่ราชการเสียหายแก่ราษฎรนะครับ มันจึงต้องมีกลุ่มบุคคลขึ้นมากำกับดูแลคอยดูแลอยู่ห่างๆว่าให้เขาทำตามอำนาจหน้าที่ของเขานะครับถ้าเขาไม่ทำตามอำนาจหน้าที่ พวกนั้นมันจะมีงานงอกอาจจะถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนายกอาจจะมีคำสั่งให้ยุบสภาได้นะครับมาดูนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจกำกับดูแลอบจนะครับ มาตรา 77 เขาบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมีอำนาจกำกับดูแลการปฏิบัติราชการของอบจให้เป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับของทางราชการ เพื่อการนี้ผู้ว่าอาจมีคำสั่งสั่งสอบสวนข้อเท็จจริงหรือสั่งให้อบจชี้แจงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของอบจได้ ในกรณีที่อบจเห็นว่านายกอบจหรือรองนายกอบจเนี่ยปฏิบัติงานในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียซึ่งความเสียหายแก่อบจหรือกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายหรือระเบียบต่างๆของทางราชการเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจสั่งยับยั้งการปฏิบัติการดังกล่าวไว้เป็นการชั่วคราวได้แล้วรายงานต่อรัฐมนตรีภายใน15วันนับแต่ที่ออกคำสั่ง ให้รัฐมนตรีวินิจฉัยในเรื่องดังกล่าวภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับรายงานจากผู้ว่านะครับ เห็นไหมครับผู้ว่าเนี่ยมีอำนาจสั่งยับยั้งการกระทำอะไรต่างๆของนายกหรือรองนายกได้เป็นการชั่วคราวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนายกอบจนะครับมีโครงการยกตัวอย่างนะครับมีเป็นการยกตัวอย่าง มีโครงการทำถนนยาว1กิโลเมตรงบประมาณทำถนนเส้นนี้100ล้านบาท เอา100ล้านบาทก็แล้วกันงบประมาณทำถนนเส้นนี้100ล้านบาทในเขตพื้นที่การปกครองของอบจนะครับแต่ผู้ว่าเห็นว่างบประมาณ100ล้านบาททำถนน1กิโลเนี่ยนะ100ล้านบาท กูว่า50ล้านบาทแน่อะไรเงี้ย100ล้านบาทนี่อีก50ล้านบาทมันเป็นไงวะ เข้ากระเป๋าใครบ้างนะแบ่งให้กูสักล้านหนึ่งกูจะไม่ว่าอะไรประมาณนี้นะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผู้ว่าก็อาจจะสั่งการ ผู้ว่านะครับอาจจะสั่งยับยั้งการทำถนนนั้นไว้เป็นการชั่วคราวก่อนนะครับแล้วก็ผู้ว่าก็รายงานผลการยับยั้งนั้นให้รัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีจะเอายังไงพี่ไอ้นายกเนี่ยมันทำถนนเส้นนี้เนี่ยมันใช้งบ100 ล้านเนี่ยท่านจะเอายังไงท่านจะให้มันยกเลิกไหมซึ่งให้รัฐมนตรีพิจารณาแล้วเสร็จภายใน30วันนะครับว่าจะเอายังไงนะครับ ต่อมานะครับคำสั่งของรัฐมนตรีให้เป็นที่สุดใช่ไหมครับเป็นที่สุดในทางปกครองผมได้พูดไปแล้วนะครับหากไม่พอใจนะครับก็ไม่ต้องอุทธรณ์นะครับเอาไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองได้เลยนะครับต่อมาผู้ว่ามีอำนาจเพิกถอนมติของสภามาตรา 78 นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอาจสั่งเพิกถอนมติของสภาอบจ.ซึ่งไม่ใช่ข้อบัญญัติในกรณีที่ปรากฏว่ามตินั้นฝ่าฝืนกฎระเบียบข้อบังคับของทางราชการหรือเป็นมตินอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ของอบจ.คำสั่งเพิกถอนขออภัยนะครับ คำสั่งเพิกถอนมติของผู้ว่าตามวรรคหนึ่งต้องแสดงเหตุผลของการเพิกถอนด้วยว่าคุณเพิกถอนเพราะอะไรใช่ไหมครับถ้าเขาไม่พอใจเขาจะได้ฟ้องร้องต่อศาลปกครองถูกนะครับจะได้อ้างเหตุผลถูกนะครับว่าคุณเพิกถอนเขาเพราะอะไรและต้องกระทำภายใน30วันนับแต่วันที่สภาอบจ.มีมติในกรณีที่สภาอบจ.ยังมีมติยืนยันร่างเดิมด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า2ใน3ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ก็ให้ผู้ว่านะครับรายงานการยืนยันมติดังกล่าวเนี่ย และเหตุผลของการเพิกถอนของผู้ว่าเนี่ย ไปยังรัฐมนตรีภายใน15วันนับแต่วันที่สภามีคำสั่งยืนยันมติเดิมให้รัฐมนตรีเป็นผู้วินิจฉัยสั่งการในเรื่องนั้นภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับรายงานจากผู้ว่านะครับว่ารัฐมนตรีจะเอายังไงจะเชื่อตามที่ผู้ว่าไม่เห็นชอบหรือจะเอาตามที่สภามีมตินะครับ ต่อมาการสอบสวนของผู้ว่าในกรณีที่นายกรองนายกประธานสภาหรือรองประธานสภาละเลยไม่ปฏิบัติตามหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะครับหรือประพฤติตนเสื่อมเสีย ผู้ว่าราชการจังหวัดจะดำเนินการสอบสวนก็ได้ถ้าผลการสอบสวนปรากฏว่าบุคคลนั้นน่ะ มีพฤติการเช่นนั้นจริงก็ให้ผู้ว่าเสนอรัฐมนตรีนะครับก็ให้ผู้ว่าเสนอให้รัฐมนตรีใช้ดุลพินิจสั่งให้นายกรองนายกประธานหรือรองประธานพ้นจากตำแหน่งคำสั่งของรัฐมนตรีให้เป็นที่สุดนะครับ ผู้ว่าเนี่ยมีแค่อำนาจสอบสวนนะครับสอบสวนนายกรองนายกประธานรองประธานเนี่ยผู้ว่าไม่มีอำนาจสั่งให้บุคคลนั้นพ้นจากตำแหน่งนะครับบุคคลที่มีอำนาจสั่งให้พวกนายกพ้นจากตำแหน่งนั้นก็คือรัฐมนตรีนะครับและคำสั่งของรัฐมนตรีนี้ให้ถือว่าเป็นที่สุดในทางปกครองนะครับก็คือว่าจะอุทธรณ์ต่อไม่ได้แล้วหากไม่พอใจคำสั่งของรัฐมนตรีเนี่ยที่สั่งให้ตัวเองพ้นจากตำแหน่งเนี่ยหากไม่พอใจคำสั่งนี้ก็สามารถเอาคำสั่งเนี่ยไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองได้เพื่อให้ศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งนะครับส่วนจะชนะคดีหรือไม่ชนะคดีนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับต่อมาการเสนอความเห็นของผู้ว่าเพื่อสั่งยุบสภาเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของประชาชนในเขตอบจ.หรือประเทศเป็นส่วนรวมนะครับผู้ว่าอาจเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีเพื่อสั่งยุบสภาได้นะครับสภาทำงานไม่ได้เรื่องเลยนะครับเป็นที่เสียหายนะครับผู้ว่าก็เสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีเพื่อให้รัฐมนตรีมีคำสั่งยุบสภาได้เมื่อมีการยุบสภาตามวรรคหนึ่งหรือมีกรณีตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ รัฐมนตรีมีอำนาจสั่งยุบสภาได้และให้แสดงเหตุผลไว้ในคำสั่งด้วยนะครับ ผู้สนองรับพระบรมราชโองการนะครับตรงนี้ผมผิดนะครับ ผู้สนองรับพระราชโองการนะครับของพรบฉบับนี้ก็ได้แก่พลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับตรงนี้อ่านออกข้อสอบได้เช่นกันนะครับถามว่าพรบอบจเนี่ยใครเป็นผู้สนองรับพระบรมราชโองการนะครับคำตอบก็คือ พลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นะพี่นะ ดูดีๆนะครับก็ จบสำหรับพรบฉบับนี้นะครับพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 พรบต่อไปที่ผมจะติวนะครับก็เป็นพรบเทศบาลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขยันดูคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโย่ง กฤษณ์พงศ์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ